นะฮะไฟกำลังลุกลามแล้วนะฮะขึ้นเขาไปแล้วนะฮะ ส่วนข้างล่างนี่เป็นกำลังไหม้ลงมาหาพื้นที่การเกษตรนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดู นะฮะไม่รู้ว่าจะดับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
โอ้โหซื้อเครื่องใหม่เลย
นะครับดับไฟป่านะครับอันนี้ก็เวลาประมาณทุ่มกว่านะฮะ ไฟมันขึ้นภูเขานะครับ ค่อนข้างสูงชัน ก็เดี๋ยวต้องใช้ เครื่องเป่านำนะครับแล้วก็ เก็บแนวข้างหลัง ไม่รู้จะขึ้นไปสูงแค่ไหนนะครับแล้วก็จะดับได้เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ต้องทำให้สุดความสามารถก่อนนะครับ ค่อยประเมินอีกที ดับเยอะมากครับ ดับยากเพราะว่ามันเป็นหญ้ารก รอดเหรอ
มันดับกูเดียวฮะ
เครื่องมีปัญหาแล้วทุกทีเลย
จะตายก็สตาร์ทแล้ว
เวลาใช้งานเนี่ย มาเปลี่ยนมือสตาร์ท มาดิ นี่นะ เนี่ย เอามีดนี่ไปนำมา ไหนมันเป่าไม่ได้เอามีดตัด แปลงนี้แล้วกันนี่ หน้าผา เอามีดมาเหรอ ขึ้นไปสูงแล้วนะครับแต่เราจะตัดแนวตรงนี้นะครับเพื่อ ตัดไปหาไฟข้างบนโน้นนะครับ เป็นแนวนะฮะขึ้นไปดับไม่ได้นะครับตรงนี้มันค่อนข้างรกแล้วก็ชันนะครับ เราตัดไปวกข้างหน้านะฮะ ก็ใช้เครื่องเป่านำ ทำแนวกันไฟนะฮะ ใช้มีดถาง บางส่วนนะครับ เริ่มเลย ลงยากมากนะครับกลางวันยังว่ายากกลางคืนยิ่งยากไปใหญ่ครับ ก็จะไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆ เอาก็กว้างเลยเป่าลงห้วย ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ผมจะตัดไปชนกับ หน้าผาตรงนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวตรงนี้เราป้องกันไว้ดีกว่านะฮะขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ก็เปลี่ยนแผนใหม่นะครับเพื่อนครับมันตรงนี้เราไปต่อไม่ได้นะครับมันจะเป็นเนี่ยฮะ เป็นหน้าผาตัดลงมาแล้วก็หญ้ารกมาก นะฮะเพื่อที่จะบล็อกบริเวณนี้นะขึ้นไปดับไม่ได้นะครับก็เลยใช้วิธีแบบว่าจะตัด แนวข้างล่างหน้าผาก้อนหินที่ผมยืนอยู่นี่นะฮะ ให้น้องๆเอาเครื่องเป่าลมนะฮะ ทำแนวกันไฟไปนะฮะ แล้วก็นะครับตัดขึ้นไปที่ เลยกอไผ่นี้ไปก็จะเป็นหน้าผานะครับก็เราไปชนกับหน้าผาก็น่าจะบล็อก ไฟจุดนี้ได้นะครับเพราะไฟมันลามลงมาจากข้างบนนะ โอเคครับก็น่าจะทำได้ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กลางวงล้อมของไฟนะ นี่นะฮะ ค่อนข้างลำบากนะครับทำงานกลางคืนแล้วก็อันตราย เป็นหน้าผาเป็นก้อนหินอะไรก็ต้องระวังนะครับ ครับทำแนวกันไฟเสร็จนะฮะก็ ต้องเคลียร์พื้นที่นะฮะเผาชนนะครับ เผาชน ถ้าไม่เผาเดี๋ยวไฟมันลงมามันก็ข้ามแนวนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก เศษถ่านเศษกิ่งไม้นะครับไหล กลิ้งลงมาข้ามแนวลงไปก็เท่ากับว่าที่ทำมาก็สูญเปล่านะครับตอนนี้เราเป่าแนวให้กว้างแล้วก็ เผาออกมานะครับเผาเข้าหาไฟ ตัวนี้นะครับ โอเคน้องๆเริ่มเผาแล้วตอนนี้ผมอยู่ในกลางไฟนะเดี๋ยวต้องออกไปก่อน ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าผานะฮะ หน้าผาเมื่อกี้เราเป่ามานี่นะครับ เพราะไม่เห็นว่าข้างหน้ามันเป็นหน้าผาไปต่อไม่ได้นะครับ ก็เลยย้อนกลับแล้วก็เป่า แนวลงไปข้างล่างชั้นหนึ่ง จุดนี้ก็คุมได้แล้วนะฮะ สุดยอด
สุดยอดครับ
คนเก่งคนแกร่งนะครับ เอ๊ะตรงนี้มันแคบไปไหม
แค่ไปครับสตาร์ทไม่กี่แล้วเมื่อกี้
ได้ เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้อีกเครื่องนึงคุมไว้ ถ้าเราอยู่ไม่เป็นไรหรอก ชุดยอดชุดยอด
สุดยอดมาควิเต้ มาแล้วมาแล้ว ได้เอาทีวี
มา เอาทีวี
ครับ
เป็นมือเผาไอ้
เป็นมือเผา อันนั้นมันชนหน้าผาแล้วใช่ไหม
ชนนะครับ
โอเคเลย ทำงานดีเดี๋ยวกลับไปเลี้ยงเบียร์ ฮะ กำลังลื่นนะ <laughs> กำลังมันหรือเปล่ามันเป่าต่อเลย มีน้ำยาล้างคอฝุ่นควันมันเข้าคอไง เดี๋ยวกลับไปล้างใช้แอลกอฮอล์ล้างนะ
อย่างนี้เป็นนายอำเภอได้เลยนะเนี่ย
เอาไม่พี่มีแอลกอฮอล์ล้างแผล <laughs> ล้างคอสะอาดกว่า
อย่างนี้เป็นนายอำเภอได้เลยนะเนี่ย ขอแค่
ครับนี่นะครับเจ้าที่5 นาย6 นายนะครับมาด้วยกัน6 นายนะครับวันนี้แต่ว่าไฟกว้างมากแล้วก็ ดับค่อนข้างยากนะครับมันเป็นหน้าผา แล้วก็เป็นหญ้าอย่างเงี้ยครับตรงนี้ยังโล่งอยู่นะครับข้างบนนั้นมันเป็นหญ้าคาหญ้า ที่มันขึ้นหนาๆแล้วก็เป่าก็ไม่ไปนะฮะ ใช้เครื่องเป่าก็ไม่ได้นะต้องใช้มีดตัดฟันบางส่วนนะฮะ แต่อันนี้ดีว่าตรงนี้มันมีหน้าผา นะแล้วไฟมันลามลงมาจากข้างบนเนาะ เราก็จะบล็อกพื้นที่ส่วนนี้ไว้นะครับข้างล่างนะฮะ นี่ยังเหลือพื้นที่กว้างเลยนะครับจะเข้าไปหาทาง ป่าข้างในแล้วก็ไปชนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เผาชนก็ ข้างบนมันลงมามีถ่านมีอะไรมันกิ้งลงมาก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับตอนนี้เราเผาเพื่อ ทำให้แนวมันกว้างขึ้นนะครับแนวดำกว้างขึ้นมันก็จะ สามารถบล็อกพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอคุมไฟ
ถ้าเคยรับสตั๊กนี่นะ ตรงเนี้ยมันจะแคบมากเลย
โอ้โหรุนแรงนะครับเนี่ย อันนี้เราเคลียร์แนวนะครับเพื่อนๆ เคลียร์แนวดำให้กว้างขึ้นนะฮะ มันก็ ไฟมันวิ่งหากันอยู่แล้วนะครับ ไฟอีกจุดหนึ่งมาจากข้างบนโน้นนะฮะ โน่นนะครับกำลังจะมาชนกันนะครับแล้วก็ ตัดแนวตรงที่ผมยืนอยู่นะฮะตัดแนวแล้วก็ เคลียร์ขึ้นไปนะฮะวันนี้ก็เป็นการดับไฟโดยใช้ไฟนั่นเองนะครับ ดูทิศทางลมให้ดีนะครับวิธีนี้ ถ้าตอนกลางวันก็จะลำบากหน่อยนะฮะกลางวันลมมัน พัดไปมานะฮะแต่กลางคืนเนี่ยมันไม่มีลมแต่ว่าเราก็ดู พื้นที่เป็นหลักนะฮะ นะครับข้างหลังผมนะฮะ เป็นภูเขา สูงชันขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นหน้าผา อันนี้ก้อนหินนะฮะ ชุดยอดพี่น้อง
คืนไปนะถ้าเมื่อวานนี้ก็โอ้
โอ้กลางวันมันวิ่งไฟวิ่งแรงกว่านี้วิ่งไม่ทัน
นี่
กลางคืนยังพอดับได้ง่ายอยู่นะฮะ นี่ก็คุมไฟได้แล้วนะครับคุมไฟได้แล้ว แต่ว่ารอให้ เก็บแนวให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ปิดภารกิจนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับเข้าป่า อย่าพกไฟแช็กนะครับช่วงนี้ ครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงปิดป่านะครับ ถึง30 เมษายนนะครับปิดป่า นะครับ โอ้ นะครับใกล้จะจบภารกิจแล้วครับตัวนี้วิ่งไฟจะวิ่งชนกันแล้วนะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับไม้ขีดไฟเพียงก้านเดียวนะครับทำลายป่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากเลยนะครับประเมินค่าไม่ได้นะครับแล้วก็ เกิดความลำบากนะครับทั้งเจ้าที่ทั้งอะไรต้องมาดับไฟนะครับคุณเผาเราดับนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า ถ้าหมดแล้วจะเผาอะไรนะฮะ ก็ไม่สงสารเจ้าที่ก็สงสารสัตว์ป่าเนาะ ทรัพยากรป่าสัตว์ป่า พวกตัวเล็กๆนะครับพวกมดพวกอะไร ล้มตายเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าคงไม่ใช่คลิปดับไฟป่านะฮะ อาจจะเป็นคลิปลาดตระเวนดีกว่านะฮะ
ว้าว So long the